ครับวันนี้สวัสดีครับ จะพามาดูการทำโต๊ะ เป็นชั้นวางของนะครับ นี่ครับเตรียมไม้ไว้ ทั้งหมดหกตัว แล้วก็เป็นขาสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวช่างจะลงมือทำครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ครับสำหรับไม้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ตัวรองรับนะครับ รองรับชั้นนะครับ ก็ได้ผ่าสลักไปเรียบร้อยสองด้านนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดมีหกตัวนะครับ โอเคครับ เป็นการเจาะไม้ อันนี้สกัดเป็นสลักนะครับ เพื่อจะเอาไปเข้าริมอีกทีนะครับ อันนี้เป็นตัวรองรับน้ำหนักนะครับ ทั้งหมดมีหกตัว ครับผม
ครับนี่ครับช่างเขาได้เอามาวัดแล้วก็เพื่อจะตัดแล้วก็ทำสลักนะครับ สลักเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ สลักตัวนี้นะครับ จะทำให้ไม้มั่นคงและมาตรฐานนะครับ จะไม่ใช้ตะปูตอกครับ จะใช้เป็นสลักตอก ครับ นี่ทำมาสองชุดแล้วครับ เดี๋ยวดูอีกตัวต่อไปนะครับ ครับนี่คือการหงายเลื่อยวงเดือนนะครับ เพื่อที่จะสลับ ขึ้นมาเพื่อที่จะตัดตัวนี้นะครับ ตัดเป็นสลักนะครับ ครับ อันนี้ชั้นวางของ งานผ่านมาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ช่างเขาจะใช้อุปกรณ์ เหล็กนะครับ รัดตัวตัวถังมันนะครับ ให้แน่น แล้วก็ตัวสลักเนี่ย ก็ประกอบเป็นตัวสลักนะครับ แข็งแรงนะครับ จะไม่ใช้ตะปูตอกนะครับ นี่ครับ ช่างได้ตัดไม้เพื่อจะมาประกอบนะครับ อันนี้เป็นการเสริมเพื่อความแข็งแรงนะครับ ให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ยี่สิบหลอดไงดิ มัน นี่ผมไม่แม่หรอก
นี่ครับใช้ตะปูเป็นตัวสลัก เพื่อจะตีไม้เข้าไปเลยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ต้องมาเจาะสว่าน
มันแหนน้อยหนึ่งเอาเลยนะครับ
นี่ครับเป็นสูตรช่างฝีมือโบราณนะครับที่ใช้ สูตรดั้งเดิมนะครับ เจาะสว่านไว้ก่อนแล้วก็ใช้ตะปูตีลงไปแล้วก็หักหัวตะปู ช่างเขาได้ใช้ตัวเหล็กนี้นะครับดัด ให้ balance กับไม้ตัวนี้นะครับแล้วก็หยอดกาวลงไปนะครับ เพื่อจะให้มันแข็งแรงให้มันกระชับ เป็นเนื้อเดียวกันครับ ต่อไปก็จะเป็นการโค้สีแล้วก็ ใช้ ขี้เลื่อยนะครับ มาโปะใส่รูแล้วก็ขัดอีกรอบหนึ่ง จะได้ใช้ไม้ หน้าสองตัวนี้นะครับประกอบเข้าตัวบนนะครับเป็นชั้นวางของ จะต้องวัดดูก่อนว่าความเสมอมันได้ไหม แล้วก็จะตัดอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ช่างเขาใช้ ตะปูตีก่อนนะครับ เพื่อจะเป็นการ เอาไว้ไม้เข้าไปสลักเข้าไปที่ตะปูอีกทีนะครับนี่หักหัวตะปูทิ้งครับ นี่ครับ แล้วก็จะใช้ไม้เข้าไปประกอบ ที่เจาะรูไว้แล้วนะครับ
เดือย
ทำเป็นเดือยนะครับ นี่ครับเป็นเดือยครับ พอได้ balance ได้ที่ก็ตอกลงไปเลยครับ
ไม่ไม่ไม่อ่อน นี่บริโจ
ปูตอกสลักเพื่อความคงทนนะ ให้ไม้เนี่ย balance ความแน่นความพอดี ใช้หัวเหล็กตอกตะปูเข้าไปนะครับ ที่ตะปูฝังมุดเอาไว้นะครับ เพื่อความแน่นนะครับ ครับตอนนี้ก็จะตัด จะปรับตัวใบเลื่อยกบนะครับ ก็ จะปรับให้มันเสมอกันก่อนนะครับ เวลาเราใส่กบก็กินพร้อมกัน ให้มันเท่ากันนะครับ พื้นมันจะได้สวยเท่ากันครับ
อืม เดี๋ยวรู้ไม่เคย อ้าว
ครับตอนนี้งานก็ผ่านไปประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับโต๊ะวางของครับ เป็นชั้นวางของครับสามชั้นนะครับ ทำอย่างสวยงามนะครับ โดยฝีมือช่างนะครับ ช่างโบราณช่างประณีตนะครับ ตอนนี้ก็ตัดขอบมุมนะครับ นี่ครับ ขอบมุมก็ตัดเข้าขอบอย่างสวยนะครับ ส่วนข้างบนนี้เป็นไม้กระดานฝานะครับ ที่ทำพื้นนะครับ เป็นไม้สะเดานะครับ แข็งแรงทนทานทนต่อมอดนะครับ มอดไม่มีเจาะนะครับ เพราะว่าไม้พวกนี้จะต้อง ทิ้งไม่นานแล้วก็ความคงทนมันมีครับ มอดส่วนมากไม่กล้าเจาะเพราะว่ามันจะเหม็นนะครับ ไม้สะเดา กลิ่นไม้สะเดามอดจะไม่กล้าเจาะ ครับ ตอนนี้งานก็ เสร็จไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ ชั้นวางของ อย่างสวยทีเดียวครับ ครับ วันนี้ก็งานก็เสร็จไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เหลือแต่ทาสีนะครับ ขัดเชลกนะครับ ทาสีลงแล็กก็ถือว่าจบงานครับ นี่ครับ ชั้นวางของครับ สวยงามมากครับ มีสามชั้นนะครับ สวยงามทีเดียว วันนี้ช่างกำลังทาสีให้เสร็จนะครับ ครับ สำหรับ โต๊ะชั้นวางของนะครับ ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แต่นี่ก็จะทาสีอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่นี่ผมถ่ายมาให้ดูให้ผู้ชมได้ดูนะครับ สวยงามทีเดียวครับ เป็นไม้เนื้อแท้นะครับ โครงสร้างก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้ประดู่นานะครับ ส่วนพื้นก็เป็นไม้สะเดานะครับ เหมาะแก่การ วางที่ตากแดดนะครับ เพราะว่ามอดก็ไม่เจาะนะครับ นี่ครับ สวยงามทีเดียว เป็นชั้นวางของนะครับ งามมากๆครับ ราคาย่อมเยานะครับ
เสนอราคาก็ประมาณอยู่ที่คร่าวๆนะครับ ครับ เป็นอันว่าเสร็จงานแล้วนะครับ โต๊ะชั้นวางของนะครับ เป็นไม้เนื้อแท้นะครับ ไม้ประดู่นาแล้วก็เป็นไม้สะเดานะครับ มอดไม่มีเจาะนะครับ ตากแดดก็ไม่มีเสียครับ ตากฝนก็ได้ครับ นี่ครับ สามชั้นครับ สวยงามมากครับ ราคาย่อมเยานะครับ อยู่ที่ประมาณไม่เกิน สามพัน บาท นี่ครับสวยทีเดียว ลวดลายไม้ก็สวยครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้เนื้อแท้ครับ สวยทีเดียว ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ ที่ชอบกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม